แถลงสถานการณ์โควิด-19 ว่าสายพันธุ์โควิดในประเทศไทย สายพันธุ์หลักยังคงเป็น XBB.1.16 ขณะที่สายพันธุ์ EG.5 พบสัดส่วนเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์ ล่าสุดพบผู้ป่วยแล้ว 23 คน ส่วนสายพันธุ์ HK.3 ซึ่งเป็นลูกหลานของ EG.5 ล่าสุดพบในประเทศไทยเพียง 2 คน เป็นผู้ป่วยอายุ 65 ปีและ 11 ปี เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน โดยผู้ป่วยทั้งสองคนรักษาหายเป็นปกติแล้ว
มันมีการกลายพันธุ์ที่ตัวโปรตีนหนามเนี่ยเป็น spike protein อย่างที่เราทราบคือมีข้อสันนิษฐานว่ามันอาจจะทำให้การแพร่เชื้อเนี่ยมันเร็วขึ้นหรือเปล่านะหลบภูมิได้ดีขึ้นหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นมันติดกับเซลล์ ผู้ป่วยได้มากขึ้นหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นอันที่เราต้องติดตามข้อมูลกันต่อไปนะเพราะว่า ข้อสันนิษฐานแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นจริงเสมอไปมีหลายอันเราก็สันนิษฐานแบบนี้แล้วก็มันก็หายไปไม่เห็นมีอะไรนะครับ
ด้านศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งเป็นความพยายามล่าสุดของไวรัสโควิด-19 ในการหลบหลีกภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมไปกับเพิ่มความสามารถในการยึดเกาะกับผิวเซลล์มนุษย์ทำให้ไวรัสแทรกเข้าไปติดเชื้อในเซลล์ได้ดีกว่าโอมิครอนทุกสายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ในปัจจุบัน และมีความได้เปรียบในการเติบโตแพร่ระบาดเหนือกว่าสายพันธุ์หลัก XBB.1.16 ที่ระบาดในไทยถึง95% จึงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแคนาดา เปิดเผยว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 กลายพันธุ์ สายพันธุ์ใหม่ BA.2.86 เป็นครั้งแรกในรัฐบริติชโคลัมเบีย โดยผู้ติดเชื้อรายดังกล่าวไม่มีประวัติการเดินทางออกนอกรัฐ คาดว่าการพบโควิด-19 สายพันธุ์ BA.2.86 ในแคนาดาจะไม่ระบาดอย่างรุนแรง เนื่องจากทั่วโลกมีการฉีดวัคซีนเสริมภูมิคุ้มกันแล้ว และมีการติดเชื้อก่อนหน้านี้ แม้ว่าโควิดมีการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องก็ตาม ทั้งนี้ BA.2.86 เป็นไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่พบครั้งแรกในเดนมาร์กเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อีกทั้งมีอัตราการกลายพันธุ์สูงถึง 35 ตำแหน่ง เมื่อเทียบกับโควิดสายพันธุ์ XBB.1.5 ซึ่งพันธุ์หลักของการติดเชื้อในปี 2023 นอกจากเดนมาร์กแล้วยังมีสหรัฐอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ และอิสราเอล ที่มีรายงานพบผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ BA.2.86 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกา หรือ CDC ระบุว่าไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่อย่าง BA.2.86 อาจทำให้ผู้ที่เคยฉีดวัคซีนหรือเคยติดเชื้อมาแล้ว ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ BA.2.86 ได้อีก